ตีตีพี่เน็ตชวนเพื่อนๆพี่ๆมาไลฟ์เร็ว
ดราม่าเฉยดราม่าเลย
ดราม่าเฉยดราม่าพี่เน็ตละ อ่า ใครอะ เอ้ยนะ
คืออยู่ด้วยกันทำไมไม่มาหากัน
เออ
ไม่กดยัง
ด้วยโปรเจกต์ที่
ฮันแน่
อ่าอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไกลกันมากเลยพี่ก้าดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่อหอนัดอยู่แล้วกับนัดอยู่
นัดอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่ชั้นสอง
กลับแล้วเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ชั้นสองของห้องผมเฮ้ย
เอ้ยลืม
อ่า
พี่ก้า
ไม่เปิดอ่ะ
มันไม่มันอันเนี้ยเออ
อ๋อ มีกี่อันสองอันปะ
สอน
พี่ก้าไม่ได้ยินฮัลโหลนัด
ฮัลโหล
<laughs> ว่าไงนัด
อยู่ไกลอยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่มา
นัดอยู่นี่นัดอยู่หน้าห้องหน้าห้องนัด
อ้าวเหรอเราอยู่คนละที่นี่
อ๋ออยู่ที่
ใช่แล้ว จะให้เดินไปหาเหรอ
น่าจะมาด้วยกันเนาะแบบโอ้โหไม่เจอตั้งนาน
เออ เสียใจนัดอยู่ไหนเนี่ย
นัดก็อยู่ในใจพี่ๆเสมอแหละ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน
อยากเล่น werewolf ปะครับทุกคนหายไปไหนกันหมด
จริงเหรอจะเล่นวันนี้จริงเหรอ
คนสวัสดีครับ
ถึงไม่เล่นวันนี้ก็เล่นวันไหนครับพรุ่งนี้ก็กลับแล้วครับ
ก็ไม่ได้
คิดถึงทุกคนจังเลย
ไปจริงด้วย เออไม่ได้อ่านมันเลย นี่ทุกคนวันนี้พี่ได้คุยอะเดี๋ยวเอาของมาแจกทุกคนดีกว่า
ครับพี่ก้า
ยิมนี่คือเอาของมาแจก
แว่นของพี่เนท
ก้าจ๋า
นี่คือของแจกสำหรับ
ไม่แจก
ก่อนไปเฮ้ยมีแว่นของพี่เนทอีกอันไหม อยู่ไหนฮะ
พี่เนท พี่เนทจะเก๊กอะไรอ่ะพี่
เออใช่ไหมนัท
เราเล่นครับหล่อหล่อพี่ชายคนนี้ เสียงไม่เข้าพี่เนทเสียงไม่เข้า เสียงไมค์พี่ไม่เข้าอ่ะไม่ได้ยินเลย จริงๆจริงๆคนดูทุกคนก็ไม่ได้ยินใช่ไหมครับ
อ้าว
ทุกคนไม่ได้ยินกดหนึ่งนะครับ
ขี้โมแล้ว ฟัง
เออสังขารลงมา
นัดอยู่ไหนอะนัด
นัดก็อยู่นี่นัดอยู่ตรงหน้า
อ้าวไหนบอกไม่ได้ยิน
นัดอยู่หน้าห้องนัด
น่า มันน่าจะได้ยิน
แล้ว
นี่แหละ
ไหมอยู่นะ
ไหนไม่ได้ยินครับ
ไม่ตอนนี้ได้ยินแหละครับแต่เมื่อกี้ตอนพี่เนทใส่หูฟังอ่ะไม่ได้ยิน
อ๋อ
อ๋อเสียงหาย
ก็อายิมอะหายไป
เป็นไงพร้อมหรือยัง
เห็นไหมมีคนดูบอกเสียงหาย
Baby
โอเค
เดินมาหาพี่ยิมพี่เน็ตเลย
แต่มาแล้วทุกคน
ชอบอ่านคอมเมนต์
นี่คือนั่งอ่านอยู่ว่า
เออ
สวัสดีครับทุกคน
น้องไปเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยวอันนี้มาทำงานแล้วก็มา
โอ้ยนัดตื่นยัง
ตื่นแล้ว
พัก
ครับ
ครับตื่นแล้ว
ผ่อนด้วย
น่าจะไม่เล่นวันนี้น่าจะไม่นอนครับผมเพิ่งตื่นตื่น
วันนี้นัด มาตื่นมาทำงานคณะ final กับเพื่อนครับ
เพราะเราตื่นประมาณ อ๋อแต่ก็ไม่ลงมาเล่นน้ำด้วยกันเสียใจมาก
final report จะตื่นสายหน่อยไง ตื่นสายกว่าคนอื่นไง
เออไม่ยอมลงมาเล่นน้ำด้วยกันครับ
ครับผม
ๆจืออะไรก่อน
กลัวเดี๋ยว
ตอนนี้ประเทศไทยประมาณกี่โมง
นัดอยู่ตอนนี้นัดอยู่เนี่ยครับอยู่หน้าห้องนัดครับผม
กี่โมง 20:17
นัดอยู่นัดนอนห้องเดียวกับพี่ทอมครับ
พี่ทอมทำอะไรอยู่นะ เดี๋ยวได้นัดกัน
พี่ทอมเหรอครับพี่ทอมเพิ่งอาบน้ำเสร็จครับผมตอนนี้สะอาดแล้ว
อ๋อ
อืม อันนี้พี่ทำสะอาดแล้วครับทุกคน
เน็ต พี่อยากไปห้างโลกห้างโลกปิดแล้วทุก
ตัวหอมแล้ว
ตอนนี้อ้างเราปิดอยู่นะหมายถึงเราปิดแบบไม่ให้กินในร้านนะครับไม่ได้ปิดไปเลยนะครับไม่ได้ปิดแบบไม่ให้กินในร้านนะครับ
คนเสียใจมาก อ่า
อยากน้องนิวบอกว่าอยากไลฟ์ด้วย
เฮ้ยนี่ พี่
นิวอยู่ไหนอะนิวมาห้อง
นิว
นิว
พี่นะ
บอกอยากไลฟ์ด้วยชวนมาเลยเร็ว
นิวนิวมาห้องนี้ดิ
นิวมาห้องพี่หรือว่าจะจอยสามกล้อง
จอยเลยมาจอยได้ปะจอยสามคนได้ปะ
ไม่
ได้
นิวจอยมาเพื่อน
อ่ะนิวส่ง
เออนะ
นิวอยู่กับใครหรือเปล่า
ใครไปบ้างวะเนี่ยเอ้ยนิวนิวอยู่กับใครบ้าง
นิวอยู่กับใครหรือเปล่าเนี่ย
เออนิวว่างปะเนี่ย
ฝากจุ๊บแหม่มพี่ทอมก่อนนะ
เออว่างหรือเปล่า
อืมต้องทำอะไรปะเนี่ย
ว่างหรือเปล่า
ชวนกันทำอาหารกับใครหรือเปล่า
แล้วทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ทำอาหารต้องไม่ต้องทำอาหารแล้ว
ชงกาแฟเหรอพี่เข้มจริง
เออ
เป็นไฟราย
ไม่คืออ้าวนิวว่างหรือเปล่าสงสัยติดธุระหรือเปล่า
ๆอืม
แม่ก็เหนื่อยจะมาหาตรงเนี้ยเพราะว่า ตรงนั้นอาหารเยอะ
พี่ทอม ทักทายคนดูเปล่า
พี่ทอม
อะไรคนละที่
เรานัดชวนพี่ทอมมาดู
นิวพี่ไม่เห็นนิวเลยอะนิวชวน
หรือว่านิวกำลังเดินมาชัวร์
ห้องเราไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็กิโลหนึ่งอะ เดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวไปหา
มาเลย ดูมันเอ้ย อ๋อนี่ไม่ใช่
เห็นว่านิวไม่สามารถเข้าร่วมได้เพราะว่านิวติดธุระอยู่ครับทุกคน
ใช่ทุกคนเสียใจมาก
ใช่สงสัยยังไม่เสร็จธุระ
ทุกคนผมกำลังหาแสง
ๆมันคือแว่นอะไรอ่ะ
ที่เหมาะอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอครับ
ไม่เมื่อไหร่นะจะลงมา
แล้วเดี๋ยวเราจะ
ทำไมทุกคนไม่เห็นลงมาที่ห้อง living room เลยครับผม
รอนิวแม็ก
วิการปั่นสุด
ใครอ่ะ แม็กกำลังลงมานี่ แล้วไปไหนเนี่ย
กำลัง เขาไม่ได้ไปหาพี่นะ
ไปไหน
<laughs> ล้อเล่น
ไป living room เหรอ
มา
มันจะช็อตไหมเนี่ย
นิวอยู่ทุกที่ที่มีของกินคิดไปไกล
คิดไปไกลเลยนะพี่เนท
เจอตัวแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย
อะไรเนี่ยงงมากเลย
อะไรเนี่ยว่า เสียงสะท้อนครับ อพยพมันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนใครอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
มา
อย่าวิ่งเอา
ครบ ครับผม
ไป พี่เตยไปแล้วอ่ะพี่เตยพี่คิดถึงเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมกล้องนี้
ไปครับเรียบร้อย
ไปไหนอะ
โผล่ดาราโผล่ตรงนี้นะครับ
ปั่นสุด
อุ้ย ข้างหน้าข้างหลังได้ไหมเนี่ย
เสียงมันช็อตแม่ครับทุกคน
ทำไมเราไม่ไปนั่งข้างนอกกันหมายแบบ
เมื่อกี้
เออเผื่อนี่
เพื่ออะไร
ของมันเยอะ
ของเยอะของเยอะ อ๋อโอเคโอเค
เสียงสะท้อนใช่ไหม
ใช่ครับไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวพวกเราก็จะไปแล้วนิวมาคุยต่อ
ไหน
ฮะ
ไปไหนไปกิน เออไปไหนอะไปไหนอะ
เราจะไปไหน
ไปไหนครับ
เราก็ไม่ได้ ให้นิวเข้าเพลิน
ไปเล่นแบบ
อุ้ยโทษ ไม่ได้อ่านเลยพี่อ่านนะ อุ้ย
ทำไมเมื่อกี้นิวมาช้าทำไมนิวไปไหนมา
เนี่ยทำอะไรอยู่หรือเปล่านิว
เฮียนั่งอยู่กับเฮียครับ
เฮ้ยเฮียไหนอ่ะ
เฮียออฟบอกครับ
เราจะอพยพจากห้องนี้ครับเพราะว่า ไม่ช็อตนะครับผม
ไม่
เราจะ อพยพไปไหนดี
เราต้องไปหาใครสักคนแน่
เมื่อกี้ไปนั่งริมสระมา ไม่ใช่
นิวมาปุ๊บคือปิดไลฟ์เลยเลยไม่
นานแล้วนะ นัดเดินไปหา
ที่ไหน
พี่นัทวันนี้เจนนี่สวยมาก
ถ้าพี่ออม
เราจะไปผจญภัยกันครับ
เออ
You guys are so funny.
ติวเตอร์มา
อืมอ๋อ
ครับ
เขาบอกว่า
มามาพี่
อยาก
เฮ้ยเดี๋ยว
เออคนอื่นเข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่
อะไร
เฮ้ยทุกคน
พี่
อะไรเนี่ยสวัสดีครับ
มา
ไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเซเลบริตี้
ทุกคนมีแขกรับเชิญพิเศษดูดิ
เออ
โอ้
เร็วๆใส่ โอเคครับห้ามถ่ายครับ
นี่อยู่ไหนกันเนี่ย
ห้ามถ่ายครับห้ามถ่ายไปครับ ไปครับ
เดี๋ยวนิวเสียงนี่เลย
ที่ไหนไม่เห็นเลย
ไหนทำอะไร
ของเราไม่ได้อยู่
ทำไมเงียบอ่ะทำไมไม่ได้ยินเสียงนั้นเลย
ก็
เราอ่าน
จะได้ยินได้ไง
คอมเมนต์กันสักหน่อยครับพี่
อ๋อ
เออ
มีโทรศัพท์ที่มันเสียไง
เออไม่มันวางตรงนี้มันไม่
เหนื่อยเลยครับทุกคน
มันยังไง แล้วไปไหนอ่ะ
แล้วเราไปยังเนี่ย
เราไปเลยไหม หรือว่าไง
อืม
วิ่งขึ้นมาจาก
ทำไมไม่มาอะไรด้วยกัน
ไม่เหมือนพี่ออฟเหมือนพี่ออฟจะเรียกยัง
เรื่องสองทุ่มครึ่งอะ
อืม
ไปไหม วันนี้เรามาให้ทุกคนหายคิดถึงพวกเราเพราะไม่ได้เจอกันนาน
อืม ใช่ครับเพราะว่าพวกเรา
ทุกคนคิดถึงยิมแล้วครับถ้าไม่คิดถึงก็บอกไม่คิดถึงนะครับ
คนมากเลย
เออ
อืม
หาหมอนก่อน พี่อ๊อฟมาแล้ว
นี่มาแล้วครับแขกพิเศษพี่ออฟมา
พี่อ๊อฟ
เฮ้ยชอบมา
พี่อ๊อฟมา
พี่ออฟเปิดอ้าว พี่ออฟไปไหนอะ
ทุกคนตอนนี้ยังไม่หายเหนื่อยเลยครับ
ตีพี่เน็ตเลยเออดูเห็นว่าทุกคน
มานิว จัดการพี่เอส
เขาแกล้งผม
ตี ตี เอ่อยิมเน็ตฝากถามนิวหน่อยคิดถึงพี่ซีไหม
เขาต้องเป็นเขาคิดถึงทำไมครับเขาก็อยู่ด้วยกันนี่
เออ ใช่เขาไม่คิดถึงเขาอยู่ด้วยกัน
อะไรนี่
พี่บีเอ็มมาคิดถึง
พี่บีเอ็ม Happy birthday เมา
Happy birthday to you
เอเอ
Happy birthday to you
เอเอ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you พร้อมกันดี <laughs> เอา
พี่บีเอ็มได้ยินไหมอ่ะ พี่เอ็มได้ยินถ้าได้ยินกดหนึ่งด้วยนะครับ
ใช่จะไม่ได้เฟียวเนี่ย นัดพี่นิว เจมหายไปไหน
เจมไปไหนเจมพี่เจมไม่ว่างครับ
เจมอยู่ในใจพี่เนทเสมอ แล้วอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ให้ถ่าย เอาจริงๆพี่เปิดประตูห้องมาเป็นนั้นเลย
อ่า อื
นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
ทำไมไม่ได้ไปนะ
เห็นปะ อายิม อานิวอาสอร
อะ
เฮ้ยตอนนี้นั้นอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนวะ
นี่ไง
เนี่ยหน้าห้องเรา
อ๋อเออ
นะ
มันอยู่ข้างบน
อ๋อนัดขึ้นไปแล้วใช่ไหม
อืม
วันเกิดใครวันเกิดพี่บีเอ็มครับ เออติวเตอร์เข้าไม่ได้อะ
ติวเตอร์บอกเขาไม่ได้ทำไมเขาไม่ได้ติวเตอร์ช่วยหน่อย
ไปอ่ะ ทำไม
อืม
พี่ติวเตอร์ให้
ติวเตอร์ต้องลองส่งของมามีแต่ครูเบิร์ตส่งมาแต่ไม่มีของติวเตอร์ แต่ของยิมได้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เออไม่ค่อย เนี่ยทุกคนไม่ได้ทักทายติวเตอร์เอ๊ะขาไปโดนอะไรมาพี่
ฮะ
ขา
ไม่ยุงกัด
ยุงบ้าเลย ยุงบ้าเลยเนี่ย นางงอนได้วุ้นเป็ด ยุงกัดมันดิมที่ very good น้องเหนือซนจริงๆ
ยุงกัด แต่แถวนี้ไม่มียุงครับผมสำรวจแล้ว
เดี๋ยวมามัดจุกด้วยกัน เออเป็นแฝดกัน
กลับห้องเหรอ
อืมยาวมาก
ยังไม่ได้ ตอนนี้
ยาวไหมพี่กล้ามัดให้ ไม่ถ่ายของนักแข่งตัวเองว่ะ
ไปเป็นตัว เพลงรางวัลปลอบใจครับขอบคุณนะ
แต่เอ้ยแต่รูปดี
มีพี่บีเอ็มแท็กอะไรนะ
ครับไม่มี
แท็กติวเตอร์
เตอร์
ติวเตอร์ติวเตอร์
อันนี้คือเป็นคำถามเหรอ
เฮ้ยไม่มี
มันคืออะไรอ่ะ
มันส่งได้เลย
ทำไมจะต้องเข้ามาด้วย
นัดรีวิวพี่แม็กหน่อยค่ะ ขอนัดด้วย นิวครับเมื่อคืนหลับสบายไหม
ดูมาดิรุ่นพี่ไม่มาเลยมาครับผมมาพี่ซีพี่ทอม
ตุ้มตุ้มตุ้ม
อะไร
ทุกคนจะถามอะไรอีกไหม
คิดถึงน้องเหนือคิดถึงเหมือนกันครับผม แสงจ๋า
เออพี่เนทพี่เนท
ครับพี่ไปบอกยังไม่ Happy Birthday เลย
Happy birthday to you.
Happy birthday
อันนี้
Happy
ยังไม่จบเพลงเหรอพี่
Happy birthday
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 to you.
to
Happy
Happy birthday
Happy birthday
birthday to Steven.
Happy birthday อ้าว
Happy birthday to you.
Happy birthday คือวันเกิดใช่ไหม
ไม่ดีอ่ะ
ทำอะไรกันอะครับผม
ทุกคนแอบ ให้ทุกคนฟัง
ไม่ส่งให้พี่บีเอ็ม
ทำไมน้องเหนือต้องแซ่บขนาดนั้นวะ
ไม่รู้ครับทุกคน มันเป็นแซบไปตามสายเลือดครับ
ก็ลงอันเมื่อกี้แล้วแท็กกันนะ save ได้ไหม
เออไม่ได้
น้องนัทเดินไปไหนน้องนัทเดินวนอยู่กับที่
น้องดีเลยนะ
เสียงยานมาก
มันเป็น เพลงแบบไหนครับ อังคาร นิวหายอ๋อนิวจมน้ำ
ชวนพี่ซีพี่ทอมมาด้วยสิ
เศร้า
พี่เขาทำธุระกันอยู่ครับ
ใช่ทุกคนกำลังอาบน้ำอยู่
รอดู Close Friend แล้ว ครับผมฝากด้วยนะครับ Close Friend
ครับโค้ชเฟรน วันไหนนะนัด
วันที่6มีแล้วครับ
ดู
พฤษภา
ยังไม่อยู่เลย
5 วันแล้ว
ใกล้แล้วนี่
รอติดตามด้วยนะเพื่อน
ใจเขียว ที่นอนผิด
ทำไมพี่นัทไม่เข้าห้องพี่นัทเขายิงครับ ไม่ยอมมาหาคนเรา
อืม
ทำไมไม่นะ
เข้าไม่ได้นั่งเฝ้าเรากันทำไมเข้าไม่ได้
ไม่ใช่นะนะเข้าห้องไปแล้วไมค์มันสะท้อนอ่ะไม่งั้นนะต้อง
อ๋อเออ
มัน
ปิดไลฟ์นี่ก่อนนะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่มีของติวเตอร์ส่งติวเตอร์ต้องส่ง
เตอร์ส่งมา
ติวเตอร์ต้องส่งเข้ามา ถ้าติวเตอร์อยู่กับครูเบิร์ตติวเตอร์ ก็ยืมของครูเบิร์ตก็ได้ของครูเบิร์ตได้เข้าได้ เนี่ย แล้วก็ของครูเบิร์ต สามก้อน ไม่รู้คุยอะไร
อืม
ไม่ทุกคนเห็นนงเห็นหน้า
แล้วตอนนี้ทุกคนก็นิ่งไปหมดเลย
ใช่ก็อย่างน้อยทุกคนก็ได้เห็นหน้าเห็นตาเพราะทุกคนคิดถึง เอาขอเข้าใหม่ เงียบ
ครับผมนัดเกิด8 สิงหา
เอาละ เอานะครับ เอา
อืม
ว้า
อะไรเนี่ย
สวัสดีครับคุณเบิร์ด
อ้าว
อ้าวสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีสวัสดีครับพี่ติวเตอร์
ติวเตอร์
โอ้ย
อืม
สวัสดีครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับ
โอ้ย
มาแล้ว
เป็นไงบ้าง
สบายดีไหมครับพี่ชาย
สบายดีครับช่วงนี้
ไป ไป
อะไรนะครับ
สบายดีไหมครับผม
เรียกถามเลย
สบายดีครับทุกคน
พี่เนทไม่ค่อยได้คุยกับติวเตอร์
ฮะ
สวัสดีครับพี่เนสสวัสดีนิวสวัสดี
คุยติวเตอร์เป็นไงบ้างน้องยิมน่ารักไหมครับ
เอออะไรอยู่แล้ว
น่ารักครับ
ไม่ต้องเขินงงครับ
เออ ไม่เคย
ยิมทำไมทำหน้างั้นน่ะ
ไปเที่ยวไม่ชวน
อะไร
<laughs>
ใคร
ตอนนี้ติวเตอร์อยู่ไหนครับ
เอานี่ออก
ติวเตอร์อยู่
ตอนนี้อยู่
ห้องอะไรอ่ะ
บริษัทไพเราะเพราะพริ้งครับผม
อ๋อ
เนี่ยพี่
ไหนยิ้มเต้นให้ดูหน่อยสิเรา
ยังไงอ่ะ
เล่นอะไร
เฮ้ยวันนี้จะเอ้ยเห็นยิ้มเต้นอยู่
เต้น
โอเคช่างมันเถอะ
แล้วไปเต้นกับติวเตอร์เป็นไงบ้าง
มาเต้นโชว์หน่อยดินะ
เออแล้วเต้นกับติวเตอร์
โอ้ย ต้องให้พี่ติวเตอร์โชว์พี่ติวเตอร์เก่งกว่าผมเยอะ
เออ
ไม่ให้นัดเต้นโชว์ที่
ไปนะ
เรียนมา
นัดตอนนี้วิชากูไปหมดแล้ว รอไปมาสอนนี่
รอ เจอกันกรุงเทพดีกว่า
อ้าวเงียบเลยทีนี้ อืมอะไร
เงียบเงียบ
อะไร
อุ้ย
ทำไมเงียบกันทุกคน
ฮะ ยิ้มบอกยิ้มเขินยิ้มเขินยิ้มเขินติวเตอร์
ตอน
ไม่ได้คุยนานก็เขินเป็นธรรมดา เออ เฮ้ยนิ้วเยอะจัง เธอมาทำ
โดนทับ
เออโดนทับมันต้องทับนิวด้วยอ่ะโอ้โห
เอ้ยไม่
เหมือนเรามาถ่ายภาพนิ่งเหรอ
ไม่เหมือนถ่ายภาพนิ่งตอนสมัยเด็กอะ
เอออย่างท่านถ้าเหยื่อยิมกับติวเตอร์สองคนเงี้ยเขาจะ
นั่นเดินวนอยู่ที่เดิม
อืม
คุยอะไรกันอ่ะ
ก็ สวนมาก
มองหน้ากันแบบคุยทางจิตอะไรเงี้ยเหรอ
เออ สวนมากจะสบตากันมากกว่าไม่ค่อยได้คุย
อืม
เออ
อืมมองตาก็รู้ใจมั้ง
เฮ้ยแปลว่าเนี่ยเราเอ้ย
เออ เออ
อืม
มีคนแท็กพี่เจมไหมอะ
อ่ะ
เออ
เจมส์ไอ้นี่อยู่เปล่า
เจมไหน
ใครเรียกว่า เรียกนัด
กลับกันวันไหนอ่ะ
แท็กพี่เจม
กลับพรุ่งนี้แล้วครับ
อยู่ทะเลกี่วันอ่ะ
กับนี้ครับพี่
อ๋อเอาแล้วนัดอยู่ไหนไม่ได้อยู่กับคนอื่นเหรอ
เดี๋ยว
นัดนี่นัดอยู่ห้องตรงข้ามพี่ ข้างๆเป็นแบบ
อ๋อ
ในทวิตออกจากไหนทำไม
เป็นหลังข้างๆอ่ะ
อะไรพี่เตยทำไมพี่เตยแซวเก่งจังเลย
เนี่ยนี่ หน้าห้องเน็ต
อ๋อ
Happy Birthday ใหม่อ้าวหายไปแล้ว
ใช่
พี่ไม่พี่เอมอยากได้แค่ของติวเตอร์สิพี่บีเอ็ม
เออติวเตอร์ร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่บีเอ็มหน่อย
ให้ PM เหรอ
ติวเตอร์บอกพี่บีเอ็มคือคนไหนอ๋อเราเล่น
แฮป โอเค
จำได้ไหมเนี่ย
ติวเตอร์จำได้ว่าเนี่ยพี่คนไหน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เออ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you ขอให้พี่บีเอมีความสุขมากๆนะครับ
เออ
โอเค
ตบมือสิพี่เมย์ตบมือตบมือทุกคนตบมือ
พี่ติวเตอร์ birthday สิงเฉา
พี่ตาพี่ตี ทำไมต้องนอน เชื่อ ก็คือทุกคน
แล้วทำไมทุกคนต้องนิ่ง
เงียบ
ตั้งใจอ่านตั้งใจอ่านคอมเมนต์ไง
เงียบ
งั้นเดี๋ยวทุกคนฮะเดี๋ยวนัด ไปแล้วตามไปแจมตรงนั้นแล้วกัน
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวตามไปแจมเครื่องพี่ละ
ได้
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตาม
ได้ได้
เดี๋ยวขอไปก่อน โอเคบ๊ายบายครับทุกคน
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ติวเตอร์สวัสดีครับ
ว่าครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอกัน
เดี๋ยวเราได้มาแจมกับเรา
แฝดจะสิงกันอยู่แล้ว สงสารนิวเป็นแฝด
โอเค
เพราะเอ้า
เจอกันแค่นี้
รถไปไหนอ่ะไม่ได้ยิน
เป็นยังไงฮะ อุ๊ยโทษเร็ว เฮ้ยเรามาทำยังไงกันเนี่ยวันนี้ถอยมาอุ๊ยนิวทำไม
เนี่ยทุกคนดู
นิวทำยังไง
โดนแกล้งครับทุกคนดูครับเป็นคนถูกกระทำเห็นไหม
นิวครับ
ครับ
ครับ เออ เฮ้ยนิวปิด ทุกคนไม่เห็นนะ
ทำอะไรกันอ่ะ
นั่นสิทำอะไรกันนะ คนที่สนุกสุดคือยิมนะครับทุกคน
ทุกคนเราจะมาพาดูโอ้
ติวเตอร์คือใคร คือใครไม่รู้
นิวเอาหน้าเข้ามา นิวอยู่ตรงนี้นะทุกคนอ๋อ ทุกคนดูหลักฐานทุกคนโอ้ มีหลักฐานนะพี่เนท
ทำอะไรกัน
ไม่มีครับไม่ใช่มือพี่มือพี่อยู่นี่
นี่เลยหน้าคนทำหน้าคนทำนะทุกคน
ไม่เอาเดี๋ยวติวเตอร์ว่าพี่นะดูมองแรงนะ
อืม
จอมีจอก็มีแค่นี้ ซนกันจริงๆเตอร์ว่ายิ้มดื้อไหม ไม่ดื้อพี่เนทไส้แตกแล้ว พี่เนทมีซิกแพคครับทุกคน
นมออกแล้วนมออกแล้วคืออะไร
นมออกแล้วนมออกแล้วนมยิ้มออกแล้ว
อ๋อ น้ำบอกแล้วน้ำบอกแล้ว
เออ เออ
น้ำบอกแล้ว ตายแล้ว นี่ทุกคนอยากให้พี่เนทเต้นเพลงอะไรบอกขอมาได้เลยนะครับ
อืมอืม
หรือว่าเราจะเล่น18ถึง ติวเตอร์หึงไหม สิริภพแกล้งน้องใช่ครับทุกคน
ใครร้องเพลง อ๋อเปิดเพลงให้ซีเหรอ
เปิดโชว์ ติวเตอร์
เราให้ติวเตอร์กับยิมเขาคุยกันถูกไหม
ติวเตอร์น้องยิมดื้อไหวไหมคะ
มา
ยิมดื้อไหมอ่ะ
นั่นเหมือนเป็นอากาศปะ
ไป
อืม
ใครอยากคุยคนเดียวล่ะเขา ต้องคุยเอาเพื่อนมานั่งด้วยสิ
ไม่อยากเห็นไงว่าสองคนเวลาเห็นหน้าคุยกันยังไง
ไม่คุย
เอ้า
ก็คุย คุย ยังไม่ได้คุยแบบมองหน้ากันก่อน ไม่ได้เจอคุย
ติวเตอร์เงียบมากใช่ครับเงียบมาก
น้องนิวพร้อมหลับมากพี่ปีเตอร์เงียบมาก เตอร์อย่าตามใจยิ้มมากนะ
ก็คือไม่รู้จะพูดอะไร
น้องยิ้มผม ใช่พี่ปาล์มอยากไปตัดผมที่เชียงใหม่แล้ว แต่ยิ้มกลัวโควิดมากๆก็เลยไม่ได้ไปไม่กลัวพี่เหรอใครอะ
ทำไมคนอื่นหายไปหมดเลย
พี่ปามาต้องกินผมยาวแล้วนะคะ
ก็
ถ้าถ่ายพี่ปามา
ยังไม่ถึงห้องเลย
สวัสดีครับพี่ปาล์ม ผมตรงตอนนี้น่าจะโอเคขึ้น
ไม่คุยเท่ากับเขิน
ไม่คุย
เหมือนคนจีบกันใหม่ๆอ่ะไม่กล้าคุยต้องเอาเพื่อนมาอยู่ข้าง
เออ
อืม
เนาะ
ๆ
ใครอะใครพิมพ์เนี่ยเฮ้ย ไม่คุยเออ ไม่คุยแต่ถาม เลย
Happy Birthday ติวเตอร์ไม่ใช่อ่ะมีคนเนี่ย
นะครับ
Happy birthday พีเตอร์
อ้าวพี่เตยพี่เตยงอแงไปแล้วใช่ไหม ใครพี่ฟอร์มอติวเตอร์ผมจะไป เพื่อผม เออ
เนี่ยพี่ปาล์มรอยิมมาตัดผมอยู่เนี่ย
เข้ามาเนี่ย เอออยากไปตัดเหมือนกันแต่กลัวติดโควิด <laughs> ระหว่างทาง
พี่ปาล์ม ชอบถามว่าแบบเมื่อไหร่ยิมจะกลับ
นี่คือใคร ไม่ให้ขอ
เตอร์ยิมผมยาวเป็นไงบ้าง ก็ดีครับน่ารักดี
ไม่เข้าหมดเลย
อืมอะไรนะเมื่อกี้ยังไงนะ
ไอ
น่ารักดี
น่ารักทั้งหมด
อะไร
น่ารักดีใครน่ารักอะติวเตอร์ยิมเหรอ
อะไรน่ารักดี
ใคร
เฮ้ย
ใครน่ารัก
น่ารักผมยาวโอ้
แน่นอนอู้อู้
มีมัด
อู้ สักทีเอามาอะ ติวเตอร์คนนี้นะถ้าเกิดครั้งหน้าเจอนะจัดการเลยนะ
จัดการเลยพี่ไม่ทำอะไรเลย
คนนี้นะ
โอเค โอเค
เข้าใจไหมติวเตอร์
เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ทีมยิม
จัดการนะคนเนี้ยคือคนที่แกล้งทุกคน
เดี๋ยวตียิมนะเดี๋ยวตียิม
โอเคมีคนฟ้องละ
อ่า
โอ้ยเมื่อกี้
นิวจะหลับแล้วนิว
ยังติดหูอยู่เลยยิมติวเตอร์ชมยิมน่ารักโอ้โห
อะไร เอ้ย
อะไรขนาดนั้นอะ
อืม
นิวนิว
อะไรขนาดนั้นอะ
นิวนิวลองชมสิ
หืม
นิวนิวนิวชม
เห็น
ยิมก็น่ารัก
เห็นไหม
คันคอป่ะนิวพูดอะ
เอ้ย เออ
นิวคันคอป่ะพูดอะ
นิวพี่เนยเป็นไงพูดมา พี่เนยน่ารักไหม
พี่เน็ตไม่น่ารักอันนี้เขาก็จะพูดตรงข้ามนะครับทุกคนเห็นปะ
อ๋อใช่จริงๆพี่เนยน่ารัก กับพี่เจมส์คนเดียว
อ๋
อ๋
อ๋อ
อ
อ
อืม
ใจหมดเลย
นึกว่ายิมชม
เออ ตกใจหมดเลยอีกอย่างเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีทาง ไม่เคยนะ
นี่หลับในป่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราน่าจะไป
ไม่รู้จะพูด
ไปแล้ว
กันแล้วแหละ
โอเค
อ้าวบอกไปไปด้วยกันสิ
โอเคครับบ๊ายบาย
โอเคทุกคนเอาหน้าเข้ามาเดี๋ยวเราจะไปแล้ว
ไปแล้วติวเตอร์
ปีเตอร์
โอเคครับ
จำหน้าพวกเราไว้ไว้เจอกันรอบหน้า
ไว้เจอกันครับ
อย่าลืมกันนะอย่าลืมกันนะ
โอเค
ใช่อย่าลืมมานะแล้วส่งสายจิตมาบ่อยๆ
โอเคโอเค
ครับ
บ๊ายบายครับทุกคนแล้วก็บ๊ายบายติวเตอร์ด้วย
ทุกคนบ๊ายบายวันนี้มา
โอเคบ๊ายบายครับดูแลตัวเองด้วย
คุยกับทุกคนด้วยนะมาหลายคนด้วย
มาครับ
โอเคบ๊ายบาย
โอเคครับทุกคนบ๊ายบายไว้จะมาเจออาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราดูอาทิตย์
บ๊ายบายครับ เอาไปแล้วยิม
อ่ะ
ติวเตอร์
บาย